สวัสดิการในคุ้มครองแรงงานตั้งสันประโยชน์ตัวไทยพัวพรา่วงใหญ่และใส่ใจให้บริการเระสือสืรต่ออุดมการเป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก็ลสรลอยเ่อมใครกลมสวัสดีการในคุ้มครอง ในลำเมียงเพียงทําแน่นอนจะเชื่อชาติไหนได้รับจิตไม่ต้องอาวรคนผลประโยชน์ทักซอดในองค์กรเราไม่มีพันธกิจที่เรามีครบท่วนที่มวลมิตรภารกิจเราสำคัญการทำงานต้องปลอดภัย และโปรดงใสยึดหลักกฎหมายคงมั่นมีเพื่อ่ายร่วมกันสมานฉันให้งานก้าวไกลกลมสวัรค์ดีการและคุ้มครองแรงน